สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่หน้าบ้านค่ะ วันนี้นะคะได้เวลาทำความสะอาดบ่อปลาแล้วนะคะนี่ค่ะบ่อปลาอยู่ด้านหลังนะคะบ่อนี้นะคะก็ทำการซ่อมแซมปรับปรุงนะคะมาได้1 ปีแล้วนะคะแล้วก็ใส่ไม้น้ำไปนะคะ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยสังเกตเห็นว่าปลานะคะว่ายน้ำไม่ค่อยได้เลยนะคะ เพราะว่ารากของไม้น้ำเนี่ยคือเทคโอเวอร์ทั้งบ่อเลยค่ะก็คือแบบลามไปเต็มเลยนะคะ ก็เลยต้องเอาไม้น้ำออกนะคะ ตอนนี้ก็เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดบ่อปลานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำขุ่นแล้วก็สกปรกนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำเก่าออกแล้วก็เติมน้ำใหม่แล้วก็เติมแบคทีเรียดีเข้าไปนะคะ ปลาจะได้สดชื่นนิดนึงนะคะงั้นเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยนะคะนี่ค่ะ สภาพบ่อนะคะ1 ปีผ่านไปนะคะ ก็รากต้นไม้นะคะ ขึ้นเต็มบ่อเลยค่ะ ปลาไม่มีที่ว่ายน้ำแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเอาออกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ไม่เห็นตัวปลาเลยนะคะ เพราะว่าน้ำขุ่นไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำออกนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมน้ำใหม่ลงไปค่ะ อุ้ย ปลาน้อย เชี่ยมีกี่ตัวเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะทำความสะอาดบ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาน้ำออกไป 90% เลยนะคะ ก็พยายามวิทน้ำออกให้ได้มากที่สุดนะคะ น้ำที่มีขี้ปลานะคะ แต่ว่ายังเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะคะ เพราะว่าในขี้ปลามันจะมีแบคทีเรียอยู่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ไบโอจีนะคะ ซึ่งเป็นแบคทีเรียดีนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมากินขี้ปลาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือทำความสะอาดใหญ่นะคะ ครั้งนี้ก็คือปีแรกนะคะ ที่ทำบ่อปลานี้แล้วก็ทำความสะอาดนิดหน่อย แล้วก็ไม้น้ำเราออกไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะหาต้นเล็กมาใส่ใหม่นะคะ เพราะว่ายังไงก็ต้องมีนิดนึงนะคะ ให้น้องปลาได้หลบแดดนะคะ ก็แต่ตอนนี้เนี่ยก็ เดี๋ยวจะให้ ฟิลเตอร์เนี่ยเขากรองน้ำไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มแล้วก็ให้ล้นให้แบบว่าน้ำมันใสแล้วเดี๋ยวค่อยเอาปลากลับเข้าไปนะคะ ตอนนี้ปลาอยู่ในกระบะสีน้ำเงินนะคะ ปลาก็ดูไม่ค่อยสบายเลยค่ะ เหลืออยู่4ตัวนะคะ มีตัวเปื่อยนิดนึงนะคะ แต่ก็เราจะไม่รักษาแล้วเพราะว่าเคยรักษาแล้วตายเร็วมาก ก็เลยแบบว่าปล่อยเขาไปนะคะ ก็เหลือ4ตัวแล้วก็เมื่อกี้เจอตัวเล็กอีกตัวนึงค่ะ ก็เอาเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาใส่กลับไปเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราให้น้ำเต็มก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานวันนี้นะคะ เดี๋ยวพามาอัปเดตนิดนึงนะคะ แต่ก่อนอื่นขอบอกว่าตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวกางร่มไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตบ่อปลานะคะ เราทิ้งไว้หลายชั่วโมงเลยนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็ช่วงที่ตกหนักๆนะคะ ได้หยุดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเปาะแปะแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาอีกระลอกไหมนะคะ happy มากคือช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะมากจนแทบไม่ได้เข้าสวนนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยฟ้าร้องแล้วก็ฝนตกเยอะมากแต่พูดถึงก็ไม่ได้เยอะเท่าโซนอื่นของเชียงใหม่นะเขาโดนพายุกันแต่ของเราก็คือประมาณนี้นะคะกำลังโอเคเลยนี่ค่ะบ่อปลาที่ทำวันนี้นะคะ ก็เนี่ยดูสิเมื่อกี้นะใบไม้ร่วงเต็มเลยลมมานะคะ ก็เรา ตักใบไม้ออกเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะ น้ำใสขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็เป็นน้ำที่เติมไปใหม่ประมาณ 90% นะคะ มีน้ำเก่าด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะปั๊มก็ทำงานแล้วนะ นี่ก็กรองน้ำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ น้องปลาก็อยู่4ตัวครบนะคะ ก็เมื่อเช้าน่าจะตกใจนิดนึงว่าแบบโอ้โหโดนย้ายออกมา แล้วก็ทำความสะอาดบ่อปลานะคะ แล้วก็เจอปลาตัวเล็ก1ตัวนะคะ ก็มีความหวังว่าล็อตนี้เนี่ยอาจจะแบบว่ามีลูกเพิ่มให้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็น้องแบบบางตัวไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ ตัวเปื่อยนะคะ ก็แต่เราก็จะปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งแยกกอต้นไม้เก่าที่แบบว่าอยู่ในนี้มาปีนึงแล้วก็โตเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งแล้วก็เอามากลับใส่มาที่เดิมนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้น้องเขามีแบบว่าที่หลบฝนหลบฝนคงหลบไม่ได้แต่ว่าหลบแดดนิดนึงแล้วก็หลบพวกแบบว่านกพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาแบบว่ามีนกมาลงแบบน้องเขาจะได้มีที่หลบ แต่ความจริงก็มีที่หลบอยู่แล้วนะ เพราะว่าข้างล่างอ่ะเราเนี่ยค่ะข้างล่างตรงนี้นะมันจะมีแบบเราทำเป็นโพรงให้เขาลงไปหลบได้นะคะ นี่ตอนนี้ก็เล่นน้ำฝนกันแบบว่า happy มาก ก็เดี๋ยวคงจะต้องตักใบไม้ที่มันร่วงเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะมีตาข่ายวางไว้ใกล้ๆเลยก็ช่วงนี้ก็คือ1 ปีผ่านไปนะคะ กับการทำบ่อปลาตรงนี้นะคะ ก็ทำความสะอาดสักนิดนึง เพราะว่าสกปรกมากก็คือเราก็กรองเปลี่ยนกรองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แต่ว่ามัน1 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ ต้นไม้น้ำเนี่ย โตเยอะมากคือเราสังเกตเห็นว่าปลาจะอยู่แต่โซนเดียวตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ว่ายน้ำไปโซนอื่น สรุปว่าคิดว่าน่าจะรากต้นไม้เยอะเกินค่ะกินไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเริ่มว่ายน้ำได้แล้วนะคะ โอเค ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่เราทำบ่อปลาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปอัปเดตนิดนึง ก็นัดไปหลังบ้านนะคะ ไปทำบ่อปลาไม่ใช่บ่อปลาสิทำบ่อน้ำข้างหลังนะคะ โอ้โห ตอนนี้ฟ้าร้อง ฟ้าร้องดังมาก ตอนนี้ชายนี่ชีล่าก็ออกไป ออกกำลังกายนะคะ ไปทั้งเปียกๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวพาดูบรรยากาศวันฝนตกวันแรกของปีนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตบ่อน้ำนะคะว่าถึงไหนแล้วนะคะ คือตอนนี้ยังไม่ได้ปูพลาสติกนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยใช้เวลา 5 วันนะคะ ในการที่ ทำขอบใหม่นะคะ ซึ่งนัดเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยนะคะ นี่บรรยากาศฝนตกตอนนี้แล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะเริ่มใกล้จะลับละ นี่ค่ะ ต้น อะไรนะพยับหมอก พยับหมอกโดนฝน ต้นหญ้าก็โดนน้ำฝนค่ะ นี่แสงสวยอยู่นะ ช่วงนี้มันเป็นแบบช่วงหน้าร้อนเนาะอากาศมันก็จะแบบว่า และยิ่งเชียงใหม่มันมีฝุ่นน่ะ ภาพของเราก็อาจจะแบบดูสีแดงๆจ้าๆส้มๆนิดนึงนะ แต่คือมันเป็นความแบบความหน้าร้อนน่ะ <laughs> นี่ก็ตอนนี้ฝนตกแบบชื่นใจมาก ครั้งแรก ของปี นี่ค่ะก็งานนี้นะคะต้องยกความดีความแข็งแรงให้นัดเลยนะคะทำเสร็จภายใน 5 วันนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ปลายสัปดาห์แล้วนะคะนี่แล้วก็ฝนตกพอดียังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ตอนนี้ ขอบได้กลับมามีขอบเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็ทำการวัดระดับให้มันเท่ากัน ทั้งขอบนะคะนี่อันนี้เราจะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบว่าหรูหรามาก เพราะว่างบก็ไม่ได้เยอะนะคะ ก็คงจะใส่แค่แบบหินกับทรายไปนิดหน่อย แล้วก็ ใส่เขาเรียกว่าอะไรอะใส่ไม้น้ำใส่ พวกหินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงขอบเนี่ยก็อาจจะจบด้วยหินแล้วก็หญ้านิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะเพราะว่าคือคงไม่ได้ทำถึงขั้นแบบน้ำตกแบบโหสวยๆแบบที่เขาแบบทำกันตามร้านอาหารนะคะอันนี้เราอยากให้มันเป็นบ่อน้ำธรรมชาตินะคะ ก็อาจจะทำเท่าที่มีงบแล้วก็เท่าที่กำลังทำกันเองไหวนะคะ นี่ค่ะก็เดี๋ยวคงต้องไปสั่งหินเพิ่มมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหินที่มีอยู่ตรงนู้นน่ะ ไม่พอแล้วก็ตรงนู้นเนี่ยน่าจะเอาไว้ใช้กับที่มันเป็น ลำน้ำนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ขอบคันหินกลับมามีเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็หวังว่ามันจะไม่ถล่มอีกนะคะ เพราะว่า คงไม่ถล่มแล้วแหละ เพราะว่าปีนี้ตั้งใจว่าจะใส่พลาสติกแน่นอนนะคะ ยังไงก็ต้องใส่ค่ะ เพราะว่า ไม่อยากจะทำงานแบบว่าฟรีหลายรอบแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็ ปูทุกอย่างกลับคืนไปเหมือนเดิมแล้วนะคะ ใช้ปูนกับทรายปกติธรรมดาง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้เน้นความสวยงามนะคะ เพราะว่ายังไงก็จะถูกบังด้วยพลาสติกอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีแบบว่าหินที่แบบว่ามาใครว่า เอาหินมาบังพลาสติกอีกทีนะคะ ก็อยากจะมาอัปเดตนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอหลายวันนะคะ ต้องไปทำงานแล้วก็ ช่วงนี้ก็เชียงใหม่ฝุ่นเยอะด้วยค่ะ ไหนๆก็เดินมาหลังบ้านแล้ว เดี๋ยวเดินมาตรงนี้นิดนึง อันนี้สวนเกาะกลางของแม่นะคะ น้องทุกต้นไม้นี่น่าจะสะดุ้งฝนกัน <laughs> เพราะว่า ฝนไม่ตกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะอยู่ดีๆฝนตก นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ หญ้าข้างหลังนี่ก็แบบว่าไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเพิ่มเลยนะ เพราะว่า ตอนนี้ไปโฟกัสกับการทำอะไรกระรอก กระรอกต้นขึ้นต้นกันเกลา อุ้ยดีใจจังมีกระรอกอยู่ในสวน นี่วิ่งไปทางตรงนู้นเห็นไหม อาจจะไม่เห็นเนาะ ไปละเร็วมาเอ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเค แค่รู้ว่ามีกระรอกในสวนก็ happy แล้วเพราะเราชอบกระรอก มีแต่รูปปั้นปกติอะเห็นของจริงอยู่ในสวนแล้วhappy เพราะว่าน้องหมาชอบไล่กระรอก หมาที่บ้านคือไล่ทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ลำน้ำนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทยอยเคลียร์อยู่นะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็เริ่มจากบ่อใหญ่ก่อนนะคะนี่ค่ะ แล้วฝั่งนี้เริ่มนัดก็เริ่มเคลียร์นิดหน่อยแล้ว ก็คราวที่แล้วทำค้างไว้นะคะ ก็มีเราทำกับสามีค้างไว้น่าจะ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ก็รอบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าลำน้ำเนี่ยจะได้ทำไหมแต่ว่าบ่อน้ำนี้น่าจะต้องได้ทำนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมใต้ต้นสามฉาตรงนี้คือ ต้นไม้น้ำที่ เมื่อเช้าอ่ะเอาออกมาจากบ่อปลา นัดเอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราจะเอาใส่ลงไปในบ่อน้ำใหญ่นะคะ แต่ก่อนจะเดินกลับไปค่ะ มะเขือเทศทุกคน <laughs> ดูสิคะ มะเขือเทศเยอะมากไม่มีเวลาได้เก็บ นัดก็ไม่ได้เก็บไปทานเลย นี่ค่ะ สุกมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากคือแบบหวานมากๆ นี่ ภาพของเรามันแบบสีส้มๆเนาะมันร้อนอะของจริงแบบ ถ้ามองดูฟ้าจริงแถวนี้ตอนนี้มันก็ส้มจริงนะมันใกล้จะมืดแล้วด้วยนี่ค่ะมะเขือเทศโดนฝนสะดุ้งกันเป็นแถบๆเลย นี่ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> มีฟักทองแล้วมีต้นกระเจี๊ยบนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเห็นเป็นแถวตรงนี้ไหมแถวตรงขอบเนี่ย ต้นผกากรองค่ะคราวที่แล้วเราตัดแต่งผกากรองที่สวนอังกฤษหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ขอให้นัดเอา ต้นมาปักชำไว้นะคะ ตอนนี้เริ่มติดละอันนี้ก็คือจะเอากลับไปใช้ในสวนอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ฝนตกวันนี้พามาเดินดูสวนยามฝนตกนิดนึง พามาอัปเดตด้วยนะคะบ่อน้ำดูจากมุมนี้เนี่ยค่ะ หินที่เราซื้อมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้มีแค่นี้อยู่นะคะ เพราะว่าหินค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ก็เลยกะว่าจะทำแบบสวนให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด คือแบบไม่ต้องแบบซื้อหินหรือว่าซื้ออะไรมากนะคะ แบบน้ำตกนี่อาจจะไม่มี <laughs> ไม่งั้นไม่ได้ทำสักทีค่ะ โอเคค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นสวนผักนะคะ ก็ตอนนี้ฟักทองออกเยอะมากเลยนะคะ ก็อยู่ในถุง ถ้ามองจะเห็นถุงสีขาวเต็มเลย กุหลาบก็เยอะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านแล้ว วันนี้พามาอัปเดตนิดนึง แล้วก็ทำความสะอาดบ่อปลาด้วยกันนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ